กินข้าวดีกว่าเว้ย เมนูนี้นี่นึกว่าของบูด <laughs> เฮีย หึ เฮียเอาละ มาตลอด
โอ้ ท่านผู้ชมครับ นี่คือบ้านของผู้ตายนะครับ รอบๆเนี่ยยังถือว่าสภาพมันดีอยู่ ไม่ได้เก่าไม่ได้ร้างอะไรไหมครับมาดูรอบๆครับรูนี้ครับมีดู
โอ้เฮียพวกเฮีย มาอีกแล้ว มาวันนี้มีอะไรมาเซ่นไหว้กูบ้าง ของวันนี้ยิ่งไม่น่ากินอยู่ เฮ้ย
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นมุมที่ชาวบ้านน่ะเล่าว่า
มา
หลังจากเขาตายไปได้ไม่นานนะครับทุกๆเช้าจะเห็นเขานั่งกินข้าวนี้ตลอดนะครับผม
เอ๊ะชาวบ้านรู้ด้วยว่ากูอยู่นี่ เฮียใช้ชีวิตมาไม่ค่อยมีใครสนใจกูเลย
ส่วนประวัติที่นี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผู้ตายนั้นน่ะหลงรักกับลูกของเจ้าของไร่นะครับแล้วเขาเกิด แบบ ความรักจน มีความคาดหวังว่าจะได้ครอบครองสักวันหนึ่งแต่ รักนั้นไม่สมหวังครับทำให้เขานั้นเศร้าและตรอมใจตายในวันถัดมานะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะ สื่อสารกับวิญญาณนะครับด้วยเครื่อง ถ่ายไว้นะ โอเค คุณสมพงษ์ คุณอยู่ในบ้านนี้ใช่หรือเปล่า
นี่กูต้องเล่นกับมันด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว หาเหลือเกิน
เขาตอบ
เอาได้ยินกูด้วย
คุณสมพงษ์
ถามแก
คุณตายเนื่องจากคุณตรอมใจตายใช่หรือเปล่า
โอ้ย มึง กูบอกก่อนนะ
ต่อเลย
ว่ากูอะ ลื่นล้มตายอีกูช็อตจังเลย มึง กูไม่ได้ตอมใจตายพูดเป็นร้อยรอบพันรอบแล้วคุยมากี่ทีก็นี่ปักก็หล่น นี่ไปกิน
เขาตอนใจตายนะครับเสียงเขาดูเศร้ามากเลยนะผม คุณสมพงษ์คุณช่วยแสดงอิทธิฤทธิ์หรือ แสดงให้เราเห็นหน่อยได้ไหมว่าคุณอยู่แถวนี้และยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่
โอ้ย
คุณช่วยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นหน่อยได้ไหมว่า
ไม่ได้กินแล้วกู ไม่ได้กินแล้วกู
คุณอยู่แถวนี้
ร้อนมากเลย
และคุณมีพลัง เงียบว่ะเฮ้ย
รู้ด้วยว่ากูเงียบ
เอางี้ โต เอาของที่แรกทิ้งเลย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาเอาเอาจานเอาเอากินอยู่เอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสื้อดำเฮ้ย
คุณสมพงษ์
เอาเอา
คุณช่วยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เราเห็นหน่อยเราจะรู้ว่าเป็นคุณจริงๆ
อืมต้องเล่นนี่แล้วใช่ไหมพวกมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยไปเฮ้ยนี่
เฮ้ย ตาย ไม่ได้แดก เฮ้ย
ท่านผู้ชมครับนี่คือห้องน้ำของผู้ตายนะครับ
อุ้ยเข้ามาทำไมกันวะ
โดยที่ผู้ตายนะครับเสียชีวิตเสียชีวิตในห้องน้ำนี้นะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ
ด้วยการที่ลื่นล้ม
้
หัวกระแทกโถชักโครกตายนะครับ นี่ขนาดเวลา
แม่งยังไม่ได้กดเลยกูเอ้ย
นี่ขนาดเวลาผ่านไปนานมากนะครับเนี่ย กลิ่นความตายโอ้ยนะครับตะก้อนทางมานะครับตะก้อนทางมา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตรงนี้นะครับคือโถชักโครกที่ผู้เสียชีวิตนะครับลื่นล้มหัวฟาดตายนะครับ
เอาเอาเอา
ตรงนี้นะครับ
เอา
โอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามลองสื่อสารกับผู้เสียชีวิตนะครับ
อะไรพวกมึงนี่ อะไรของพวกมึงนี่ เฮ้ย
ดูนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งตรงนี้เพื่อให้ผู้เสียชีวิต
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรพวกมันวะ
สื่อสารกับพวกเรานะครับโอเคครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้คุยเอ้ย เล่นบ้าอะไรกัน เฮ้ย
สมพงษ์ตอบผมด้วย
ไอ้ห่ากูกดชักโครกก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาเอา โอ้พวกมึงก็โอ
ผม้ได้
ย ยังไม่ทันจะล้างตูดเลย
นี่ ผมยังสัมผัสได้ถึงพลังงานนะครับที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในเวลานี้นะครับ
เดี๋ยวกูหยิบโทรศัพท์ก่อนเนี่ย ไอ้นี่ก็เกะกะกูอีกฮะ
ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่า
พูดมากเว้ย
ผู้ตายยังวนเวียนแถวนี้ครับ
ปัญญาอ่อนสัตว์
โอ้ขนาดผ่านอากินยังอยู่ครับเนี่ย โอเค
เอ้ย นอนแล้วกู อืม อืม อะไรวะ โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรไปโอ้โหพวกมึงนี่กลับบ้านดิก็โอ้ย
เฮ้ยภูมิมาดูห้องนอนภูมิ อะไรวะ นี่ครับนี่นี่นี่มีแค่เตียงนี่หว่าโอเคโอเคผมถ่ายเลยโอเคท่านผู้ชมครับนี่คือเตียงของผู้ตายนะครับ เขานั้นตรอมใจตายเนื่องจากรักที่ไม่สมหวังนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าจริงๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการสื่อสารกับดวงวิญญาณนะครับโดยที่จะให้คุณตากล้องและคุณโต้นะครับขึ้นไป นอนบนเตียงนะครับเพื่อดูว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมนะครับ
โอเคครับทุกคนผมกำลังจะนอนแล้วนะเฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยไอ้ไอ้อะไรเนี่ย โอ้โหกู เฮ้ย อะไรวะ ร้อนก็ร้อนเนี่ยไม่ได้พักผ่อนทีวันนี้ เฮ้ยเนี่ยโอ้โหยางตา โอ้ยนี่บังคับมึงจริงเหรอเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ยหาจะหลับจะนอนเลย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยป้อลุกลุกเดี๋ยวไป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 
เออเออ เออเออ ไปสักที ไม่ต้องกลับมานะ โอ้ยนอนสักที โอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอก โอ้ย